พามาที่ นะครับ อิสลาม ศูนย์กลางอิสลามประเทศไทย มาเข้าพิธีละหมาด ตอนนี้ ละหมาดเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเช้าก็มาประทานอาหารกัน นะครับ นะครับ ถ้าเป็นชาวพุทธก็เป็นโรงทานนะครับ ก็อิสลามผมก็ ไม่รู้อะไรนะครับ อะไร รอมฎอนครับ อะไรรอมฎอนนะครับ นะครับเดี๋ยวไปหาป๋าไม่รู้ป๋าอยู่ไหนนะครับป๋าฤทธิ์ลือชานะครับ